ตอนนี้คือขั้นตอนการเคาะเชื้อ เชื้อเห็ดนางฟ้าภูฐาน ถ้าเคาะเสร็จแล้วจะมีเม็ดข้าวฟ่างนะคะ มันจะแตกตัว อ่ะ ชูขึ้นมาหน่อยตัวที่แตกตัว โอเค ตัวนี้จะเป็นวิธีการ ฆ่าเชื้ออุปกรณ์ ที่จะทำการเขี่ยเชื้อ อันนี้คือวิธีการเขี่ยเชื้อ หลังจากที่เราทำความสะอาดอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เขี่ยเพื่อให้เม็ดข้าวฟ่างแตกตัวทั้งหมดนะคะ หลังจากนั้นทำความสะอาดแล็กที่เราจะหยอด หนึ่งแล็กจะมีทั้งหมดอยู่ สิบสอง ก้อน การหยอดก็คือหยอดไปทีละก้อน อ่า หยอดเสร็จแล้วก็จะต้องปิดฝาจุกทันที หยอดเชื้อก็คือปริมาณเม็ดข้าวฟ่างก็จะอยู่ประมาณสัก ยี่สิบ ไม่เกิน สามสิบ แล้วก็หยอดลงไปเป็นแนวตั้ง ตัวนี้จะเป็นการบ่มก้อน โดยการวางก้อนให้มีระยะห่าง สอง หนึ่ง การเปิดก้อนหนึ่งก็คือทำความสะอาดโดยการฉีดพ่นแอลกอฮอล์มือและแขน จากนั้นก็ หางช้อนลีที่ชุบด้วยแอลกอฮอล์เช็ดทำความสะอาดนั้นก็เป็นขั้นตอนการเปิดก้อน
ใช้สำ หลังจาก
ดึงฝาออกซ้ายรองมือขวานะคะ ใช้หางช้อนแค่แค่เอาเม็ดข้าวฟ่างออก ให้เป็นลักษณะก้อนหน้าเสมอไม่โบลึก ขณะนี้ ทีมเห็ดกำลังเปิดก้อนนางฟ้าภูฐาน แล้วก็ก้อนเห็ดขอนดำนะคะ ก็จะมีการใส่ถุงมือเพื่อ ความสะอาด ของการเปิดก้อนครั้งแรกด้วย อุปกรณ์ก็จะมีสำลีแอลกอฮอล์ ช้อน จำนวนที่เปิดนะคะ ตอนนี้ก็ ประมาณ เกือบสามสิบก้อนนะคะ ก็คือลดน้ำจาก จากหลังก้อนเนี่ยกลางก้อนตัวนี้จนถึงก้นก้อน แต่ข้อควรระวังก็คือไม่ให้น้ำเข้าหน้าก้อน แล้วถ้าเราวางก้อนแบบมีระยะห่างแบบนี้ ก็คือน้ำมันจะไหลจากบนลงไปล่างได้ทั่วถึง